สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดถูกใจและยอดผู้ติดตามของแฟนเพจ Facebook นะครับ อาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับเราเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับ อ่าแล้วเราก็มาที่แล้วเราก็เข้ามาที่เว็บแรกเลยเนาะ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับแล้วเลื่อนไปที่ขวามือบนนะครับจะมีคำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้เนาะอ่าให้เราเข้าไปเลยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับเขาจะให้เราใส่ข้อมูลนะครับ เพื่อเป็นการสมัครสมาชิกเนาะตรงนี้เราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลย อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานนะครับจะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมเนาะเราก็เอารหัสที่เราสมัครสมาชิกเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานนะครับจะเด้งเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์เนาะด้านซ้ายมือจะมีเมนูให้เลือกใช้งานตรงนี้นะครับอ่าทีนี้นะครับให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่เมนูแรกเลยเนาะก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับอ่าแต่ว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมนูแรกอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่เมนูแรกก็ให้เราเข้าไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่เนาะก็คือด้านบนสุดนะครับ อ่าเราเริ่มมาดูด้านบนตรงนี้ครับด้านบนนะครับจะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้งานจะมีแพลตฟอร์ม Facebook Instagram TikTok YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับอ่าทีนี้ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มนะครับแพลตฟอร์ม Facebook ก็อยู่ตรงนี้เนาะให้เราเลือกไปเลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เราเลือกแพลตฟอร์มจากด้านบนแล้วนะครับเริ่มมาดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้เนาะ อ่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับเขาจะมีหัวข้อเราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับว่าต้องการที่จะปั๊มหัวข้ออะไรเนาะอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับทำตามผมได้เลยนะครับสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้แล้วเนาะอ่าโอเคครับทีนี้เราเลือกมาหาหัวข้อ หัวข้ออันนี้นะครับก็คือเพิ่มถูกใจผู้ติดตามแฟนเพจนะครับเราเลือกไปเลยเนาะ อ่ะทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องบริการนะครับ อ่ะตรงช่องบริการนะครับทีนี้มันจะมีหลายตัวบริการให้เราเลือกใช้งานมากมายเลยนะครับก็แต่ละอันนะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปเนาะผมจะบอกให้ผมจะบอกให้กับคุณผู้ชมฟังคร่าวๆแล้วกันครับมาที่ตัวแรกเลยครับก็คือเป็นถูกใจผู้ติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับไม่ drop นะครับไม่ drop หมายถึงว่าหลังจากที่เราปั๊มแล้วเนี่ยยอดจะไม่ drop แน่นอนนะครับเขาจะรับประกันให้นะครับอ่ะตัวนี้ก็จะมีความเร็ว สิบ เค ถึง ห้าสิบ เค ต่อวันด้วยนะครับก็คืออันนี้จะเป็นความเร็วที่ยอดจะขึ้นให้เรานะครับก็คือ สิบ เค ถึง ห้าสิบ เค ต่อวันเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เขารับประกันให้ด้วยนะครับหกสิบ วันเลยนะแล้วก็มีปุ่มยกเลิกให้ด้วยนะครับถ้าสมมติว่าเราใส่หรือว่าซื้อบริการอะไรผิดนะครับสามารถที่จะยกเลิกตัวบริการตัวนี้ได้ด้วยนะครับตัวแรกเนาะด้านหลังจะเป็นราคาตรงนี้นะครับส่วนตัวที่สองจะเป็นถูกใจผู้ติดตามแฟนเพจ Facebook นะครับ อ่าแล้วก็ สิบ เค ต่อวันนั้นจะเป็นความเร็วที่ยอดจะขึ้นให้เราเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นคุณภาพสูงสุดด้วยนะครับเห็นไหมตัวนี้เนาะแล้วก็ยอดจะไม่ลดลงนะครับเห็นไหมเขาจะรับประกันให้ว่ายอดจะไม่ลดลงนะครับอันนี้เขาจะเขียนว่ารวดเร็วแนะนำเลยเนาะตัวนี้เนาะอ่าด้านหลังจะเป็นราคาตัวนี้นะครับอ่าโอเคครับทีนี้นะครับรายละเอียดมันก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมนะครับลอง อ่า ถ้าคุณผู้ชมลองฟังอยู่แล้วถ้าคุณผู้ชมนะครับไม่ไม่ถูกใจทั้งสองตัวเลยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะอ่านตัวอื่นได้นะครับเห็นไหมมันจะมีบริการตัวอื่นๆอีกนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกอ่านรายละเอียดแล้วก็สามารถที่จะเลือกบริการตัวนั้นได้เลยเนาะถ้าคุณผู้ชมถูกใจนะครับหรือว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับไม่รู้จะเลือกตัวไหนจริงๆนะครับคุณผู้ชมก็สามารถจะเลือกตามผมได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็นตัวที่สองแล้วกันนะครับที่มันเป็นรวดเร็วและแนะนำตัวนี้เนาะอ่ะเลือกไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราไปต่อได้เลยเนาะอ่ะมาตรงช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์แล้วนะครับเดี๋ยวให้เรากลับมาที่หน้าแฟนเพจของเราเนาะอ่ะเรา copy ลิงก์แฟนเพจของเราที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะ อ่ะทีนี้มาช่องปริมาณครับช่องปริมาณก็คือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับว่าต้องการที่ปั๊มยอดเท่าไหร่เนาะก็จะมีขั้นต่ำบอกนะครับขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะเราก็ใส่ไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยค่าบริการนะครับ อ่ะสองช่องนี้นะครับเราก็ไม่ต้องใส่อะไรเนาะเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้นะครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเรากดสั่งซื้อได้เลยเนาะ อ่ะทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อนะครับเราจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับตรงนี้จะมีข้อมูลรายละเอียดที่เราใส่เมื่อกี้เนาะค่ะแล้วถ้าใครที่ถึงขั้นตอนนี้ครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูได้นะครับรอสักครู่ในการดำเนินงานเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวเราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับก็คือเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนาะว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่านะครับตรงนี้จะมีหัวข้อบริการที่เราซื้อเมื่อกี้นะแล้วก็ตรงนี้ครับจะมีลิงก์ที่เราใส่ไว้นะครับก็คือเราเราใส่ลิงก์ถูกหรือเปล่าครับวิธีการเช็คลิงก์ก็แค่กดไปที่ลิงก์ได้เลยเนาะมันก็จะเด้งเข้าไปที่หน้าที่เราใส่ลิงก์ไว้นะครับส่วนด้านขวานะครับจะมีสถานะบอกนะครับตอนนี้นะครับเว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนเนาะก็คือตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงรอดำเนินการครับก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการเดี๋ยวให้เราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ เมนูเติมเงินนะครับจะมีหกช่องทางเราเลือกใช้งานมีช่องทางแรกสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่สองโอนเงินหน้าสลิปช่องทางที่สาม TrueMoney Wallet ช่องทางที่สี่อั่งเปา Wallet ช่องทางที่ห้าคริปโตช่องทางที่หก Perfect Money นะครับส่วนด้านขวานะครับจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูเนาะแล้วก็ส่วนด้านล่างสุดนะครับจะมีให้เราใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเนาะและส่วนด้านบนจะมีคำแนะนำให้เราด้วยนะครับอ่าโอเคครับทีนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าโพสของเราเนาะเอ้ยขออภัยครับไม่ใช่หน้าโพสเนาะให้เรากลับมาที่หน้าแฟนเพจของเรานะครับแล้วก็ มาดูนะครับว่ายอดตอนนี้ขึ้นหรือยังตอนนี้ครับยอดยังไม่ขึ้นเนาะก็ยังเท่าเดิมอยู่เนาะเดี๋ยวให้เรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดขึ้นหรือยังเนาะ อ่าตอนนี้นะครับยอดของเราก็ยังไม่ขึ้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะว่าตอนนี้นะครับมันอยู่ในช่วงรอดำเนินการก็เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดขึ้นเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อ่าตอนนี้นะครับยอดของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมยอดถูกใจขึ้นมาสองร้อยเจ็ดแล้วก็ยอดผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคนเลยนะครับอ่าโอเคครับสำหรับใครที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะอ่าให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับอ่าแล้วคุณผู้ชมนะครับมาดูตรงลิงก์ตรงนี้เนาะ อ่าถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์ให้กับคนอื่นหรือว่าแนะนำให้กับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์เลยเนาะคุณผู้ชมเนาะตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับอ่าโอเคครับส่วนด้านขวานะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะอ่าทีนี้นะครับเรากลับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เนาะเราเลื่อนไปทางขวามือบนนะครับจะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้เนาะอ่าเมนูนี้ครับก็คือเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้ติดต่อแอดมินได้ตลอดเวลาเลยนะครับอ่าทีนี้นะครับให้เราไปเมนูต่อไปก็คือเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับอ่าเมนูนี้ครับก็จะดีก็จะดีต่อคุณผู้ชมสำหรับคนที่ใช้มือถือทั้งระบบ Android และ iOS นะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มฟ้าตรงนี้ครับเพื่อเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้เลยเนาะถ้ามีแอปพลิเคชันนะครับก็ก็จะสะดวกสบายต่อการใช้งานเนาะอ่าโอเคครับทีนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ทดลองใช้งานกันได้นะครับอ่า แล้ววันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ